นี่ฮะมีหลักฐานว่ามีการเรียกเก็บเงินในกลุ่มได้ 1,900 แล้วแพงสุด 4,200
เดี๋ยวผมถามท่านกลับก่อนหน้าหนึ่งนะ ก่อนจะถามผมว่ามีการเรียกเก็บเงินจริงไหมเนี่ย ท่านต้องถามว่า ระบุตัวบุคคลมาก่อนว่าใครเรียกเก็บ
ก็อยู่ในกลุ่มไงว่ามีการเก็บเงินมีหลักฐานแล้วออกสื่อว่ามีการเรียกเก็บเงิน 1,900 แล้วสูงสุด 4,200 เป็นค่าอาหารและที่พัก
เป็นผู้จัดครับ
ก็คนผู้จัดเนี่ยผมไม่รู้ใครแต่ผมบอกว่าเป็นการที่ไป
คืออันนี้ไม่ใช่ความลับ
อันนี้เขาไปฟังทำคุณนะ
มันไม่ใช่ความลับเขาโพสต์ในเพจอยู่แล้ว
เชื่อมจิต เริ่มที่ 1,900 บาท แพงที่สุด 4,200 บาทเมื่อกี้ผมตั้งคำถามกับทนายเขาตอบว่าเป็นคนจัด ทีเนี้ยตำรวจต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินฮะ ว่าเงินเหล่านี้ไปไหน เนื่องจากคุณแอบอ้างว่าคุณไปทำสมาธิฟรีไม่เก็บเงินแต่นี่คือหลักฐานที่มีอยู่แล้วมีผู้เสียหายซึ่งเพจเป็นหนึ่งหรืออ้อได้เอามาเปิดเผยแล้วว่ามีการโอนเงินกันขึ้นจริงอย่างที่ผมบอกแหละฮะ การบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือบิดเบือนหลักศาสนาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นนักกฎหมายบิดกฎหมายมาฟ้องประชาชนเนี่ยอันนี้ต้องพึงระวังอย่างที่อี้บอกว่าผมโดนฟ้องกันแล้วแต่ไม่มีปัญหา
ครับยินดีสู้ครับครับ
เดี๋ยวเราไปสู้กัน
เนี่ยถ้า มันต้องตีความเงี้ยในทางกายภาพเนี่ยคือใช้มือรับแต่รับมาแล้วไม่ได้เอาเข้าสู่ตนเอาส่งให้ผู้ที่จะนำไปสร้างสถานธรรมอีกต่อหนึ่งครับอันนี้ เรียกไม่ได้ว่ารับครับเป็นการรับแทน ตามภาพที่ปรากฏที่สุราษฎร์นะครับหมายว่ามีคนยื่นเงินให้ก็รับแต่รับแล้วก็ส่งต่อไม่ได้เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวครับ
เราเชื่อมจิตคืออะไรเชื่อมจิต
เชื่อมจิตหมายความว่าตามความหมายของน้องไนท์นะเชื่อมจิตหมายความว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย คนไหนที่ไปต่อไม่ได้หมายว่าติดขัดอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยเชื่อมจิตหมายความว่าเอาคำสอนเนี่ย ไปบอกไปกล่าวไปสอน เพื่อให้เขาเนี่ยหลุดหรือเขาเรียกว่าหลุดจาก สภาวะธรรมตรงนั้นอ่ะ ให้ไปเข้าสู่ขั้นตอนของวิปัสสนากรรมฐาน
แต่ต้องเสียเงินใช่ไหมครับ
ก็เสียเงินก็หมายว่าเสียเงินค่าสถานที่ครับไม่ใช่เสียค่าครูครับ
วิทยากรนี้ได้เงินไหมคะ
วิทยากรไม่ได้เงินครับในส่วนของทางไหนนี่ไม่ได้เงินค่าที่จะหมายความว่าเงินที่ เป็นค่าเชื่อมจิตเนี่ยไม่มีนะครับ
แล้วตัวแอดมินได้ไหม
แอดมินนี่อาสาสมัครทั้งหมดครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เงินครับ
แล้วนายแพทย์ครับ
นายแพทย์ก็ไม่ได้เงินครับ
ว่าเห็นว่าที่โอนไปก็จะเป็นชื่อนายแพทย์ทั้งหมด
นายแพทย์นี้ก็คือโอเคเป็นตัวแทนเพื่อจะเป็น ในส่วนของผู้ดำเนินการ เป็นตัวแทนที่รับเงินเพื่อจะนำเงินตัวนี้ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมชี้แจงได้หมดครับ
เพราะว่าบางคนสังคมก็สงสัยว่าน้องไนท์เนี่ยน่าจะคนวงการคนคอยบอกว่าอย่างจากแม่น้องบอกน้องไนท์เนี่ยไปถอดจิตไปคุยกับปูตินมาแล้วอะไร
อ๋อไม่ใช่เอาเรื่องถอดจิตคุยกับปูตินนะตามคลิปเนี่ยน้องไนท์ไม่ได้บอกว่าถอดจิตไปคุยกับปูตินน้องไนท์บอกว่าในอนาคตมีแผนว่าจะไปสอนธรรมะในภาคยุโรปและจะไปคุยกับปูตินในอนาคตไม่ใช่ถอดจิตณปัจจุบันแล้วไปล่องหนไปคุยกับปูติน มันบิด มันคนละความหมายนะครับคนละความหมายเลย
แต่เจตนาก็คือน้องไนท์จะไปคุยกับปูติน
หมายความว่าในอนาคตเนี่ยน้องไนท์ก็จะสอนธรรมะแล้วก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆและในอนาคตมีแผนที่จะสอนธรรมะไปในรัสเซีย และอาจจะไปคุยกับปูติน ในอนาคตครับมันเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดแต่น้องวางแผนไว้อันนี้คือคำพูดของน้องมีหลักฐานชัดเจนครับ
ก็ใช้คำว่าโน้มน้าวว่าอาจจะไปคุยกับปูติน
ก็ใช่ถูกต้องครับในอนาคตอยากจะไปคุยกับปูติน ไม่ใช่แต่หลวงพ่อพระยอมบอกว่า ถอดจิตไปคุยกับปูตินนั่นหมายความว่ามันเป็นพาสเป็นอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้วว่าถอดจิตไปแล้วมันไม่ใช่
และในอนาคตมันจะไปได้จริงเหรอ
ก็ยังไม่รู้ก็แต่มีแผนนะครับเหมือนที่วางแผนจะไปเที่ยวปีใหม่เนี่ยถึงวันที่อาจจะติดธุระก็ได้
นี่ฮะมีหลักฐานว่ามีการเรียกเก็บเงินในกลุ่มได้1,900แล้วแพงสุด 4,200
เดี๋ยวผมถามท่านกลับก่อนหน้าหนึ่งนะ ก่อนจะถามผมว่ามีการเรียกเก็บเงินจริงไหมเนี่ย ท่านต้องถามว่า ระบุตัวบุคคลมาก่อนว่าใครเรียกเก็บ
ก็อยู่ในกลุ่มไงว่ามีการเก็บเงินมีหลักฐานแล้วออกสื่อว่ามีการเรียกเก็บเงิน1,900แล้วสูงสุด 4,200 เป็นค่าอาหารและที่พัก
เป็นผู้จัดครับ
ก็คนผู้จัดนั่นแหละผมไม่รู้ใครแต่ผมบอกว่าเป็นการที่ไปฟัง
คืออันนี้ไม่ใช่ความลับ
อันนี้ถ้าไปฟังทำดูนะ
มันไม่ใช่ความลับเขาโพสต์ในเพจอยู่แล้ว